นกค่ะจากจังหวัดลำปางค่ะก็ปีที่แล้วเนาะก็ประมาณ78เดือนแล้วค่ะแต่ว่าที่เห็นเนี่ยก็คือว่าค่อนข,ข้างดีขึ้นเยอะแต่แต่ว่าตอนที่ตัวเองใช้เนี่ยคือ3เดือนนะคะหน้าก็ประมาณนี้แล้วนะคะก็ผลลัพธ์เกิดภายใน3เดือนหน้าไม่เข้ารูปหน้าเป็นเหลี่ยมอะไรเงี้ยพอเขามาชวนวันนั้นก็คือหน้าเขาดูเขาผิวเขาละเอียดขึ้นคือมันเปลี่ยนแปลงกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็เลยเปิดใจอยากจะลองใช้เพราะว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องสิวเยอะตอนที่เป็นสิวเครียดไหมครับเครียดครับไม่กล้าออกไปไหนอะคะ่ะก็อยู่แต่ร้านนะคะพอดีทําร้านอินเทอร์เดตอยู่ที่จังหวัดละัองนะคะก็นั่งเฝ้าร้านอย่างเดียวไม่กล้าไปไหนอะค่ะ <laughs> เวลาเราไปคุยธุระกับใครเนี่ยหรือเขามานั่งจ้องหน้าเราเรารู้สึกอย่างไงบ้างครับเมื่อไกก็เป็น,นอย่างนั้นจริงๆนะคะคือคุยกันแทนที่จะมองมองหน้าเราจะมองเม็ดสิวที่มันอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยอยากไปทานข้าวกับใครค่ะรู้สึกกลัวเขาจะทานไม่ลงนะแล้วตอนนี้มั่นใจกับเรียนพันธุ์มากน้อยขนาดไหนก็มั่นใจมากมากถึงมากที่สุดเลยค่ะเพราะว่าใครๆก็ทักว่าใช่เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ งรูปหน้าทั้งความยกระชับผิวที่มันละเอียดเรียบเนียนขึ้นนะคะแล้วก็ริ้วรอยแผลเป็นด้านนี้ค่ะที่เห็นจากรูปบีฟอนนะคะคือตรงนี้เลยที่เป็นแผลนูนนะคะหายไปหมดเลยแต่คนเข้าใจว่าเอ๊ะไปเลเซอร์มาด้วยหรือเปล่าไปหาหมอมาด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องขอบอกตรงๆเลยว่าเป็นคนที่ไม่เคยเข้าคลินิกใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเมื่อก่อนก็ปล่อยเป็นอย่างนั้นละคะ่ะแต่พอมาเจอลูมิเนสแล้วมันทําให้ดีขึ้นก็เลยใช้ต่อเนื่องมาทุกวันนี้นะคะ่ะเพียวๆ ทายัางไงครับวิธีการทาอ่าก็ใช้เซรั่มนะคะใช้เซรั่มปรับสภาพผิวประมาณ5-10วันแรกนะคะให้สิวที่มันอักเสบมันหายไปก่อนคือจะยังไม่บำรุงในช่วงแรกนะคะก็คือใช้เซรัร่มบำบัดทำให้เซลล์มันแข็งแรงทำให้ไอที่อักเสบมันหายนะคะพอใช้เซรั่มเสร็จแล้วเนี่ยอ,อาการอักเสบมันเริ่มหายไปเนี่ยเราก็เริ่มใช้ตัวไนท์รีแพร์ก่อนนอนหลังจากลงเซรั่ม แล้วก็ตอนเท้าก็ทากันแดดนะหลังจากลงเซรั่มคือเซรั่มนี่จะใช้หลังล้างหน้าทุกครั้งเลยค่ะเป็นเบสิกเลย